เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีเศษอาหารเหลือกันอยู่แล้ว จะเป็นเศษผัก เปลือกผลไม้ หรือแม้แต่อาหารเหลือทิ้งในแต่ละมื้อ วันนี้เราจะนำเศษอาหารเหล่านี้มาทำปุ๋ยกันค่ะ ขั้นตอนไม่เยอะ แต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อย ลองทำตามกันได้เลย ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมถุงปุ๋ย โดยใส่ดินสำหรับปลูกรองไว้ด้านล่าง จากนั้นใส่เศษอาหารลงไป โดยเศษอาหารเหล่านี้จะต้องแยกน้ำออกให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่มูลวัวลงไป ทำสลับชั้นกันไปเรื่อยๆ บ้านไหนมีเศษใบไม้แห้งสามารถนำมาใส่สลับชั้นกันได้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ปิดปากถุงให้แน่น แล้วหาก้อนหินหนักๆมาทับไว้ วางในที่ที่ระบายอากาศได้ดี ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 วัน ก็นำมาใช้เป็นปุ๋ยได้เลยค่ะ สำหรับถุงนี้แม่ทิ้งไว้ 45 วัน จะได้เป็นปุ๋ยพร้อมใช้ สามารถนำมาโรยตามโคนต้นไม้ หรือจะใช้ถุงนี้ปลูกต้นไม้เลยก็ได้ บ้านไหนกำลังหาวิธีจัดการเศษอาหารอยู่ ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันได้เลย รับรองว่าไม่มีกลิ่นกวนใจแน่นอนค่ะ